สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ทำไมอะลูกนอนนิ่งเลย นอนนิ่งเลยอะลูกดีใจเหรอครับ จะได้ไปฉีดวัคซีนใช่ไหมลูก ใช่ไหมกวินดีใจเหรอลูก สวัสดีครับผ
แม่หลับแล้ว
ม สวัสดีครับผม
ไม่หลับแม่แล้ว
ทำไมไม่ดุกดิกเลยลูก
ก็แม่หลับหนูอ่ะ
อุ้ย
ไม่หลับแล้ว
เฮ้ยงง งงเลยลูก <laughs> ทำไมอะ นิ่งเลยลูก
แม่หลับนะ
นิ่งเลย เอ๊ะ
แม่
กวินครับ อะไรลูก มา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 